หนึ่งกิโล ก็ซอยใส่ถั่วฝักยาว สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันเแล้วนะครับผม วันนี้คุณชันได้ข้าวซอยมาอีกแล้วครับผม วันนี้คุณชันจะผัดข้าวซอยใส่ถั่วฝักยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก่อนนี้นะครับผม เกลือชูรสนะครับพริกแดงข้าวมิ้นพริกป่นนี่มีน้ำตาลทรายขาวด้วยนะครับผมมีหมูสับด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผักกาดลองนะครับ น้ำมันน้ำปลานี่พวกผักกินกับผักนะครับผมหอมหัวใหญ่ มะเขือเทศมะนาว ต้นหอมผักชีนี่ถั่วฝักยาว วันนี้ครัวชาจะผักถั่วฝักยาวใส่นี่นะครับข้าวซอยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับหอมหัวใหญ่นะครับ นี่ผม หอมหัวใหญ่ได้แล้วนะครับ มะเขือเทศครับผม นะครับ นี่ผมไปก็ถั่วฝักยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เราหั่นไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะครับผมจะประมาณนี้แหละครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวไปลวกเส้นก่อนนะครับผมน้ำร้อนหรือยัง อาลูก โอ้ ใส่หมดเลยนะครับ หนึ่งกิโล อันนี้คุณราชันจะลวกไว้ประมาณห้านาทีนะครับผมเอาละครับผมมาดูกันนะครับ ผ่านไปแล้วห้านาทีโอ้โหเส้น ถ้าเราจะผัดนี่เราไม่ต้องลวกจนนี่นะครับผม โอ้ย อืมได้แล้วได้แล้วครับผม อือหือ โอ้โห โห ไม่หมดครับใส่ไม่หมดโอ้โหคุณผู้ชม เอาละครับผม มานี่แหละ โอ้โหเต็มคาราเบลนะครับดู เอาละครับไม่ได้ใช้เตาใหญ่มานานแล้วใช้เตาใหญ่เดี๋ยววางกระทะลงก่อนนะครับผม ผมก็ใส่นี่ลงไปแล้วนะครับผม อืมหอมแดง โอ้หอมแดงให้หอมก่อนนะครับผม โอ้ไม่ได้ ใช้เตาใหญ่มาก <laughs> เป็นเดือนแล้วนะครับผมฝนตกทุกวันอ่ะ วันนี้ฝนไม่ตกเลยใช้นี่ข้าวมิ้นนะครับ อันนี้ลองลองมานเตาใหญ่นะครับผมข้าวซอยนะครับ แล้วก็ นี่เครื่องเทศลงไป แล้วก็ใส่นี่นะครับผักกาดร้องนะครับผมใส่ลงไป ก็ใส่นี่นะครับ พริกแดงลงไป เอาละครับทีนี้ก็ใส่หมูสับลงไปแล้วนะครับนี่ ใส่ลงไป เดี๋ยวค่อยใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ไม่อร่อยให้มันรู้ไปสูตรนี้นะครับผม <laughs> สูตรของโคราชานเองนะครับ โอ้โห หมูสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปแล้วนะครับนี่ โอ้โห เฉพาะเครื่องปรุงก็รู้แค่เครื่องปรุงก็น่ากินแล้วนะครับผม นี่ ปรุงแล้วนะครับใส่เกลือนะครับผม ตามด้วยชูรสนะครับ ก็พริกป่น ใส่ลงไปครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับสูตรนี้ ไม่ เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับ เป็นหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอดี เพื่อฉันใส่ผักกาดรองลงไปแล้ว โอ้โหใส่เส้นแล้วนะครับ นี่ ว้าว ได้เลยครับ อืม โอ้ ไปแล้วนะครับ โอ้โห เอาละต่อไปก็จะเป็นการชิมแล้วนะครับเอานะครับให้เมียให้เมียก่อนเอาเอาลูกเอา เอากินก่อน เอาลูกเอาคุกกี้ กินก่อน เอา มานี่ครับผม ว้าว โอ้โหคนละชาใส่ต้นหอมผักชีด้วยนะครับผมนี่ <coughs> ก็จะเป็นการชิมแล้วขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม ก็ซอยใส่ถั่วฝักยาว เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของเครื่องที่เรา ผัดไปนะครับผมแล้วก็ใส่ ถั่วฝักยาวใส่โอ้ มันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมรสชาตินี้นะครับใส่หมูสับลงไปโอ้โห อร่อยมากครับมีหนังป้องด้วยนะครับผมนี่หนังป้องก็เยอะๆเลย อือหือบ้ากรอบครับ เอาซัดเข้าไป อืม หมดแล้วกันอ่ะอืม อืม อืมอร่อยมากครับ <coughs> กินแบบผักสลัดกรอบๆ อืมป้องอร่อยมากครับ อืม ถูกครับ ไม่ให้ก็ไม่ได้นะครับผม จับขึ้น โต๊ะ ครับ วันนี้ไม่หมดครับผม <laughs> เยอะมากเกือบได้ตากล้องไม่ได้ครับ อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้มานี่แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ